ถ้าพูดถึงไม้ขีดไฟนะครับ มันก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับจุดไฟทำจากแท่งไม้เล็กๆ แล้วก็มีสารติดไฟชุบอยู่ที่ปลายข้างหนึ่ง เรียกกันว่าหัวไม้ขีด ซึ่งไม้ขีดไฟนั้นจะขายในบรรจุภัณฑ์แบบที่เรียกกันว่ากล่อง หรือไม่ก็กรักไม้ขีด เวลาจุดไฟจะใช้หัวไม้นั้นขีดฝนลงไปกับพื้นผิวขรุขระ หรือพื้นผิวที่ทำมาโดยเฉพาะข้างกล่อง ความร้อนจากการฝนหัวไม้ขีดจะทำให้ไฟนั้นติดขึ้นมาได้ ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนั้นไม้ขีดไฟมีบทบาทในการใช้ชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก ในยุคก่อนที่จะมีไฟแช็ก เรียกว่าทุกที่นั้นก็จะมีไม้ขีดไฟนี่แหละ เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้พลังงานไฟในสังคมเมืองต่างๆ เพราะฉะนั้นเครื่องที่จะจุดไฟก็คือไม้ขีดไฟนี่แหละ แต่หลังๆนี้มันอาจจะลดลงไปบ้าง เพราะว่าหลังๆมีไฟแช็กเข้ามา แต่ก็ยังมีไม้ขีดไฟใช้อยู่ในบางโอกาสหรือในชนบทต่างๆ ไม่ได้หายไปทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึงประวัติของไม้ขีดไฟนี่แหละ ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ซึ่งประวัตินั้นก็มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็ประมาณต้นรัชกาลที่สาม ที่มีนักเคมีชาวอังกฤษชื่อจอห์นวอลเกอร์ทำไม้ขีดจากเศษไม้จุ่มปลายลงไปในส่วนผสมของแอนติโนซีซัลไฟด์โปรแทสเซียมคลอเรต แล้วก็กาวซึ่งทำมาจากยางไม้ เมื่อนำไม้ขีดไฟขูดลงบนกระดาษทราย จะเกิดแรงเสียดสี จึงทำให้เกิดความร้อนที่ทำให้ไม้ขีดไฟนั้นลุกเป็นไฟขึ้นมา นี่คือในตอนแรกๆเลยนะครับ ที่จอห์นวอลเกอร์เป็นผู้ประดิษฐ์ไม้ขีดไฟ เรียกกันว่าประดิษฐ์แบบเดียวกับไม้ขีดประเภท ขีดอะไรก็ได้ก็ติด อย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์ก็มีนะครับ ที่ไม้ขีดนี้เอาไปขีดตรงไหนที่ไม่ใช่น้ำติดหมด แต่ไม้ขีดแบบนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ติดทุกครั้งไป จึงทำให้มีการคิดค้นไม้ขีดไฟแบบนี้ขึ้นมาที่ไปขีดแบบที่มีข้างกล่องหรือผิวขรุขระอะไรพวกนี้แล้วก็จะติดมา เรียกกันว่าเป็นจุดกำเนิดของไม้ขีดไฟเลย แต่พอปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยในประเทศฝรั่งเศส ผู้ประดิษฐ์คิดค้นไม้ขีดไฟเนี่ยชื่อซานโชเรีย ได้คิดค้นไม้ขีดไฟที่มีปลายทำมาจากฟอสฟอรัสเหลือง แต่ว่าเมื่อสิ้นศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยหัวไม้ขีดมีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสเหลืองหรือขาวเนี่ยมีพิษทำให้คนงานในโรงงานผลิตไม้ขีดไฟเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยถึงพิการหรือเสียชีวิตได้เลย พอมาประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ถ้าในไทยก็ปลายรัชกาลที่สามเนี่ยก็เลยมีการค้นพบฟอสฟอรัสแดง ซึ่งทำให้ผลิตไม้ขีดไฟ ได้อย่างปลอดภัย และก็จะติดไฟได้ก็ต่อเมื่อต้องไปขีดหรือเราเรียกกันว่าจุดเนี่ยกับพื้นที่ที่เตรียมไว้เท่านั้น เรียกว่าไปจุดที่อื่นไม่ได้ เราจะเห็นได้จากข้างกล่องนี่แหละ เขาเรียกกันว่าพื้นที่ที่เตรียมไว้เท่านั้น ซึ่งเมื่อเอาไปขีดแล้วเนี่ยไฟมันก็จะติดขึ้นมา ก็จะสังเกตได้ว่าอยู่ข้างกล่องนี่แหละ ข้างกล่องไม้ขีดจะมีฟอสฟอรัสแดงทาติดอยู่ จะทาด้วยยางไม้นะครับ หรือใช้กาวพิเศษนั้นทาอยู่ แน่นอนนะครับ หัวไม้ขีดนั้นก็จะมีโพแทสเซียมคลอเรต เมื่อกระทบกับฟอสฟอรัสแดงก็จะเกิดปฏิกิริยาเป็นไฟติดขึ้นมา ก็คือว่ามันมีความร้อนขึ้นมานั่นแหละ ไฟมันถึงได้ติดได้ ก็กลายเป็นเรียกกันว่าไม้ขีดไฟที่ใช้กันอยู่ แต่ว่าก้านไม้ขีดนั้นก็ต้องบอกว่ายังมีวัสดุอื่นๆที่สามารถใช้เป็นก้านไม้ขีดไฟได้เช่นกัน อย่างเช่นด้ายเคลือบขี้ผึ้ง กระดาษแข็งเคลือบขี้ผึ้ง แต่ว่าที่ดีที่สุดเนี่ยทำให้ไม้ขีดไฟนั้นทนทานเนี่ยก็คือไม้นี่แหละ ซึ่งลักษณะของไม้เนี่ยที่จะเหมาะสมกับการทำไม้ขีดไฟ จะเป็นไม้สีขาว ไม่มีกลิ่น เนื้อไม้จะไม่แข็งหรืออ่อนเกินไป นิยมใช้ไม้มะยมป่า ไม้มะกอก ไม้อ้อยช้าง ไม้ปออกแตก พวกนี้จะมาทำไม้ขีดไฟกัน แต่ก่อนจะทำหัวไม้ขีดไฟเนี่ย เขาจะปลายก้านไม้ที่จะเอาไว้ขีดเนี่ยที่จะติดหัวโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ย เขาจะเอาไปจุ่มกับขี้ผึ้งพาราฟีนก่อน หากเนื้อไม้ไม่แข็งเกินไปเนี่ย จะไม่ดูดซึมพาราฟีน แล้วก็พาราฟีนเนี่ยจะเป็นตัวส่งผ่านจากหัวไม้ขีดไปสู่ก้านไม้ขีด หากไม่มีพาราฟีน เมื่อติดไฟก็จะดับทันที แต่ถ้าหากว่าเนื้อของไม้นั้นอ่อนเกินไป ก้านไม้ขีดก็จะไม่คงรูปเป็นก้านตรงได้ เพราะฉะนั้นเรียกกันว่าการผลิตนี้ต้องให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมเลยนะครับ ถึงจะเป็นไม้ขีดไฟได้ เพราะฉะนั้นก็ทราบกันแล้วนะครับว่าประวัติแล้วการผลิตไม้ขีดไฟนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ว่าไม้ขีดไฟนั้นเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร ก็จะบอกว่าก็มีข้อมูลว่าเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ มีบันทึกอยู่ แต่ว่าสมัยแรกนั้นเป็นการนำไม้ขีดไฟของสวีเดนและก็ญี่ปุ่น โดยญี่ปุ่นนั้นมีตราต่างๆ แล้วก็มีภาพวาดบนฉลากไม้ขีดไฟเป็นรูปต่างๆ เรียกว่าหน้าไม้ขีดไฟ มีนักสะสมนั้นเก็บรวบรวมหน้าไม้ขีดไฟไว้เยอะแยะเลย ก็คาดว่าจะเข้ามาในช่วงนั้นแหละ ที่เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ทำให้ประเทศไทยนั้นมีไม้ขีดไฟใช้ แต่ว่าช่วงสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย คนไทยนั้นสามารถผลิตไม้ขีดไฟใช้เองได้ โดยมีโรงงานไม้ขีดไฟของเมืองไทยในยุคนั้น ได้แก่บริษัทมินแซจำกัด ผลิตตรานกแก้ว ตรารถกูบ บริษัทตังอาจำกัด ผลิตตรามิกกี้เมาส์ ตราแมวเฟลิก บริษัทไทยไฟ ผลิตตรา ยี่สิบสี่ มิถุนา และเป็นรูปพระที่นั่งอนันตสมาคม ผลิตไว้เป็นที่ระลึกในการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย แล้วก็บริษัทเอเชียไม้ขีดไฟจำกัด ผลิตชุดกอไก่ขอไข่ บริษัทสยามแมชแฟคทอรี่นั้นก็ผลิตไม้ขีดไฟเหมือนกัน ภายหลังนั้นเปลี่ยนมาเป็นบริษัทไม้ขีดไฟไทย ก็ผลิตตราธงไตรรงค์นี้แหละ และก็ผลิตอีกยี่ห้อหนึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมนั้นถ้าเคยใช้นี้ทราบกันแน่นอนก็คือตราพญานาคนี่แหละ ที่บริษัทของประเทศไทยได้ผลิตขึ้นมาเอง เชื่อว่าหลายคนในสมัยก่อนเคยใช้และในสมัยนี้ก็เชื่อว่ายังใช้อยู่เหมือนกัน ในการที่ใช้ไม้ขีดไฟในการจุดไฟต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการหุงต้มต่างๆ ที่อาจจะต้องใช้ฟืนหรือถ่านต่างๆนั้นก็ยังต้องใช้ไม้ขีดไฟ ซึ่งปัจจุบันมีหลายยี่ห้อแล้วก็มีขนาดต่างกันทั้งเล็กและก็ใหญ่ แต่ทุกวันนี้ก็ยังพบไม้ขีดไฟอยู่ จะมีเป็นกรักหรือไม่ก็เป็นห่อใหญ่ๆ มีกรักเล็กๆอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของไม้ขีดไฟก็มีประวัติตามที่เล่าความตามอดีตนั้นได้มาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้ทราบกัน ใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยกันได้กับเล่าความตามอดีตนะครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ